อะนั่นมันของทอมนะเอาคืนมา ไม่ได้หรอกนะทอมไม่สบายอยู่นี่นะจะกินไอติมได้ไงล่ะครับ น่ารักจังแฮะ โทษนะฮะพี่ What? ก็พี่นั่นแหละ <laughs> ฮ่าฮ่ากลัวแล้วกลัวแล้ว ทอม ฮะ แล้วของทอมก็ให้หมวกพี่เป๊กไป ก้อยเขียนตัวทีให้พี่เป๊กไปแล้วแต่ทอมก็ ยังมีใบเล็กอยู่นี่นะ เวลาใส่ก็ครั้งชื่อเรียกชื่อ นึกถึงทอมด้วยนะฮะ จงนึกถึงแต่อิสลา อ้วนก็ คนเก่งของทอม <laughs> ท่านพี่